I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
กี่เหรียญไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะคลิปนี้เบเบสมาไหว้เช็งเม้งนะคะ
ให้เยอะมากเลย
เบเบสเช็งเม้งใช่ไหม ไหว้ใครอันนี้ไหว้ใคร ไหว้ยีแปะ เบเบสไม่รู้จักเบเบสยังเกิดไม่ทันเลย
ไออุ่นเดินมาแล้วไออุ่น
โอ้เบเบสโรยดอกไม้ให้ยีแปะนะคะ โอ้โห
มีหนอนชาเขียว
มาเลยคุณแอปมา
มาเร็วมาไหว้หยิกูก่อนเร็ว
โยนทางนี้บ้างลูกทางนี้บ้างทางนี้บ้าง โอ้โห
มาไหว้ก่อนเร็ว ไหว้ก่อนเร็ว
โอ้โหดอกไม้เยอะเลย เบเบ้โรยให้หมดเลยนะลูก
เบสโรยที่หัวมึงด้วย
เออเบสใส่หัวตัวเองด้วยลูกจะได้สวยๆ เบสใส่หัวด้วยสิลูก
โยนขึ้นสูงสูงสิลูกโยนขึ้นสูงสูง
ฟิล์ม
ให้หยิกูมากินข้าว
โยนขึ้นให้มัน ถูกหัวน้องอ่ะอันนั้นข้างหลังนี่สวยด้วย
ลูกหลานวันนี้มาไหว้
โยนขึ้นสูงสูงเลยลูก นี่โยนแบบฟิล์มนี่โอ้โห อือหือ เบเบสมีเจเจมาช่วยด้วย เจเจสาวสวยมาช่วยเบเบสโรยแล้ว โรยต่ำๆกากเพชรโรยต่ำๆมันจะได้ไม่ปลิว อ๋อนี่โรยกากเพชร นี่ นี่โรยกากเพชร อ๋อ โรยดอกไม้กับโรยกากเพชรกัน เบเบ้ของเบเบ้หมดยังลูก ยัง ดอกไม้เต็มเลยค่ะ
ไปทางนู้นหน่อยลงมาของไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น อะไรเข้า เข้าเต็มเลย
นิดหน่อยพอกินได้
ไม่เป็นไรเรากินเพชรไปเราจะได้รวย
มึงมาทำไมเนี่ย
เอานั่งเอาออกไปมาน่ะ
มาคนเดียวได้เลย
ไอ้ไม่เท่าไหร่ดีแกงเขียวหวาน
ค่ะ อันนี้เบเบสย้ายมาไหว้เหล่าม่าเหล่ากงนะคะ ก็โรยดอกไม้ ที่ซุ้มเหล่าม่าเหล่ากง
มันโยนอย่างนี้หรอก เดี๋ยวเสบียงนี่ซื้อมาขนาดไหนวะเนี่ย เย็ดเข้กินเท่าไหร่แม่งยังไม่เห็นก้นถุงเลย โรยให้หนำใจ อ่ะให้มาสะท้อนแสง
โรยกระจายเลยลูกโรยไปทั่วเลยครับเดินไปโรยตรงอื่นบ้างลูก
ยังไม่ยังมาไม่ทันยังไม่เห็นอ่ะในกล้อง
นี่นะคะมีเจ๊เจมาช่วยโรยด้วยมีเจ๊เอย่า เจ๊เนย่าแล้วก็เจ๊เป่าเป้ย มาช่วยเบเบโรย นี่นะคะส่วนข้างล่างกำลังจัดของเตรียมไหว้กันอยู่เนาะนี่ เตรียมไหว้นะคะ
ขึ้นแล้วกินไหมลูก
ทุกคนคะมีคนแกล้งเบสเบสค่ะนี่หน้าคนแกล้งเบสเบสนะคะหน้าคนแกล้งเบสเบสดูเบสเบสโดนแกล้งโอ้เบสเบสหนีแล้วลูกปัดหัวลง
เอาล้างหัวกลายเป็นอะไรจริง
อ๋อนี่คนแกล้งเบสเบสนะคะนี่คนแกล้งเบสเบส
จ๊เอ๋
หมดแล้วเอาถุงใหม่ลูก
ไหนกี่ขวบ
อ๋อเจเนย่าโดนกับดักกระดาษนะคะ เจเนย่าโดนกับดักกระดาษซะแล้ว ส่วนเบเบสกากเพชรเต็มหัวเลย
เจ๊
นี่เดี๋ยวไม่พอนะ
เอาสองใบสองใบ
ที่แม่แก้วแม่เติร์กไปไหนวะเติร์ก
เติร์กอยู่นี่เติร์กไม่รู้ว่าแก้วแม่วางไว้ไหน
เอาฟิล์ม
โรยดอกไม้โรยกระดาษเสร็จนะคะเบเบสก็มาไหว้เหล่าม่าเหล่ากงค่ะ
น้ำจิ้มให้ครบก่อนน้ำจิ้มที่ทำน่ะ ว่ายัง
ไปไหว้เลยไม่เป็นไร
เอาออกมาเลยมีออสมีเติร์กทูบอันนี้มันเอามาเนี่ย ไม่เอาออกมาแม่ลาดตาแล้วแม่ลาดตาแล้ว
แม่
บอกใครมาเก็บบัวนะ ในย่ามา
บินไหว้ยัง ไหว้ให้สองเลย
มาเอ็กมา
นี่หมวยว่ายังไง
ไปวางข้างนอก
ไอโอนแอปเปิ้ล
มา
เด็กๆขยายถอยหลังมาเร็ว
อีโก้ขอถ้วยหน่อยค่ะถ้วยเล็กจะตัก
ไม่จ้อ
ไหนไหนเอาแจกกันยัง ทุกคนนะคะ
นี่ค่ะเบเบ้นั่งกินอะไรเอ่ยกินต้มจืดกับอากงนี่อากงนั่งอยู่เบเบ้มานั่งบังแดดจ้าอากง อร่อยไหมครับ โอ้อร่อยมากเลย นี่บรรยากาศนั่งกินข้าวก่อนนะคะ ระหว่างไหว้รอบสองกับรอบสามเนาะไหว้รอบแรกกันไปแล้ว เด็กๆสนุกเลยค่ะไปโรย นี่นะคะเลขปลายประทัดเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อุ้ย นี่เลขปลายประทัด เลขปลายประทัดนะคะ เลขปลายประทัดเนาะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะไหว้เสร็จแล้วเราก็มาซื้อไอติมกินกันค่ะ เบเบ้กินไอติมเหรอลูก น้องเอาวันไหน อ๋อน้องเอาเรนโบว์ เบเบ้กินอะไรครับ กินไอติมเรนโบว์อร่อยไหมครับ ร้อนไหม ไม่ร้อน เบเบไหว้เสร็จแล้วนะคะ เบเบกลับมาบ้านกงแล้วค่ะ กลับมาเบเบก็อาบน้ำเลยเพราะร้อนมาก กลับมาก็วิ่งเล่นใหญ่เลยนะคะ วิธีเล่นฮูลาฮูปแบบใหม่ค่ะ น้องๆก็จะขาดไหมคะทุกคน เปเนี่ยจะขาดไหม ถ้าเบขึ้นไปนั่งกับป๊าด้วย เปไม่ขาด เอาลุ้นกันค่ะ โอ้ไม่ขาดจริงด้วย โอ้โห สุดยอดเลยเปเนี่ย สบายไหมครับ เบเบเล่นเสร็จแล้วก็กวาดบ้านนะคะ ไม่กวาดบ้านกงทำไมมันยาวจังเลยล่ะลูก โอ้โห โอ้โห โหป้าหลับอยู่ อ๋อ เบเบ้ก็กวาดบ้านนะคะ อ๋อ เล่นเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน ครับ สะอาดยังครับ เสร็จแล้ว โอ้โห ไปเอาขยะไปทิ้งอ่ะแม่เอาไม้กวาดให้อ่ะ เอาขยะไปทิ้งลูก ไปทิ้งหลังบ้านครับไปขยะอยู่หลังบ้าน ไปเอาไปเก็บลูกเอาไปเก็บหลังบ้าน กวาดเสร็จแล้วนะคะ วางไว้เลยลูก เก่งมากครับค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเบเบสขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องเบสเบสด้วยนะคะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บ ไปเล่นก่อนนะคะ